สวัสดีครับ ช่องเกษตรหมูพอเพียง สวัสดีพี่น้อง ช่องเกษตรหมูพอเพียง มื้อนี้มาอัปเดตลิ้นจี่ นพ.1 หลังใส่ปุ๋ยขี้ไก่แกลบครับ ใส่ปุ๋ยแล้วหดน้ำ ว่ามาติดตามว่าเขาเป็นจั่งใด เขาให้น้ำสม่ำเสมอ เขาจับหน่วยแล้วเขาเป็นจั่งใด นี่ครับ ตอนนี้เริ่มติดหน่วยแล้วพี่น้อง เริ่มหน่วยใหญ่แล้วครับ ที่ซ้ำนี่ก้อยเฮาแล้วก็ ตอนนี้เฮาต้องดูแล อย่าขาดน้ำเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพามาเบิ่งภายในสวนครับ เพราะลิ้นจี่อยู่นี่มันมีอยู่สองรุ่น รุ่นแรก รุ่นที่หนึ่งนี่ครับ รุ่นที่หนึ่ง รุ่นที่หนึ่งก็ถือว่าจับหน่วยก็ใช้ได้ ผมใส่ขี้ไก่แกลบตัวนี้ประมาณครึ่งสอบพี่น้องนี่ครับ เพราะว่าให้น้ำช่วงนี้ให้น้ำสม่ำเสมอครับ เพราะการให้ปุ๋ยตั้งแต่เริ่มต้นนี่ก็คือ เขาสิควบคุมปริมาณหน่วยได้ คือว่าคันเฮาบ่ให้ปุ๋ยบ่ให้อาหารเขา เขาสิสลัดหน่วยออกพี่น้อง เพราะว่าเขา บักลิ้นจี่นี่มันเป็นพืช เป็นหน่วยใหญ่ บ่คือบักลำไย ลำไยเขาสิบ่สลัดหน่วย แต่นี่ก็ถือว่าเป็นหน่วยใช้ได้พี่น้อง นี่ครับ อันนี้รุ่นสุดท้ายพี่น้อง รุ่นสุดท้าย นี่ครับ รุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้ายก็ให้เลยพี่น้อง เพราะว่าต้องให้ปุ๋ยไปพร้อมกันเลย เพราะว่าจั่งใดก็บ่ต้องนับหนึ่งนับสอง ใส่จังหวะเดียวคือให้เขากิน เขากินสารอาหารแล้วก็บ่เป็นหยัง ถ้าใบผมฉีดปุ๋ยเกล็ด 15-5-35 ครับ ฉีดบวกยาฆ่าแมลงหมดเลยครับ พอแห้งได้ นี่ครับ ตอนนี้เขาเริ่มจับหน่วย น้ำตอนนี้ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ผู้ใดมันคือว่าดินมันแห้งก็ให้ 3 มื้อหดทีหนึ่ง ของผมนี่มันติดธุระหลาย มันมีงานหลายก็เลย เป็นอาทิตย์ละเทื่อ แต่ว่าให้เปียกๆ จักหน่อยพี่น้อง ผมก็ให้เปียก แต่พี่น้องก็ คันว่าต้นปลูกน้อยๆ ก็ให้ 3 มื้อให้ทีหนึ่ง อาทิตย์หนึ่งให้สองเทื่อก็ได้ครับพี่น้อง นี่ครับ เริ่มจับหน่วยครับ ขี้ไก่นี่ครับ ขี้ไก่แกลบเริ่ม นี่ครับ ห้วยประมาณนี้พี่น้อง ผมใส่ขี้ไก่แกลบนี่ครับ มันสิมีร่วงนะครับพี่น้อง อันลิ้นจี่ร่วงนี่บ่ต้องตกใจเลยพี่น้อง เพราะว่าลิ้นจี่ช่อหนึ่งเขาเอาไว้บ่เกิน 10 หน่วยพี่น้อง เพราะลิ้นจี่มันสิหน่วยใหญ่ คันเอาไว้หลายมันสิหน่วยน้อย เขาสิควบคุมปริมาณการเก็บหน่วยเองพี่น้อง เพราะเฮาบ่ต้อง คันขาดน้ำมันร่วงเลยพี่น้อง อันดับแรกนี่ขาดน้ำสิร่วง อันนี้คือว่าเป็นปกติของการสลัดหน่วยออก คือว่าช่อหนึ่งมันสิดกเกินไป เขาสิสลัดออกพี่น้อง เพราะว่านี่ครับ ลิ้นจี่เหมาะสมอยู่ประมาณนี้พี่น้อง เบิ่ง พาเบิ่งครับ ช่อหนึ่งมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน่วยพี่น้อง หกหน่วย เจ็ดหน่วย อยู่ประมาณนี้ล่ะ ความเหมาะสมหน่วยเขาสิใหญ่ คัน 10 กว่าหน่วยขึ้นนี่ คันดกประมาณแบบนี้ คันดกแบบนี้ โอ้ อันนี้ถือว่าหน่วยสิน้อยครับพี่น้อง หน่วยสิส่ำฝ่ามือ คุณภาพสิบ่ดีปานใด อันนี้ก็ดีๆ เดี๋ยวก็สิสลัดออกพี่น้อง ครับ พามาเบิ่งภายในสวนพี่น้อง นี่ครับ หลังใส่ปุ๋ยขี้ไก่ ฉีดยาฆ่าแมลงพร้อมเลยพี่น้อง ตอนนี้ผมก็ฉีดยาไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็ ยาฆ่าแมลงพวกซัลโฟเมทิน 35 พวกฆ่าแมลงปีกแข็งแมงกินูน แมงปีกแข็งผีเสื้อกลางคืนนี่ครับ นี่ครับ แล้วก็บวกแคลเซียมโบรอน ผมใส่เอ็มร้อยขวดหนึ่งพี่น้อง ต่อถัง ถัง 20 ลิตรใส่เอ็มร้อยขวดหนึ่งเลย เพราะมันเป็นน้ำตาลทางด่วนซอยเขา หนึ่งเขาจะเป็นคล้ายๆ คือคนเฮาน่ะพี่น้อง มันมีวิตามิน B1 B12 ค่ะ ผมให้เอ็มร้อยไปอีกขวดหนึ่งต่อถัง ถือว่าบำรุงเขาในตัวพี่น้อง หน่วยเขาจะบ่สลัดพี่น้อง แต่ว่าเป็นเทคนิคของผมนะพี่น้อง ผมใส่เข้าไปว่า ถ้าคนยังกินได้ กกไม้ก็กินได้คือกันนี่ครับ ก็หันพี่น้องอยากเลียนแบบก็เลียนแบบแล้วพี่น้อง ใส่เอ็มร้อยขวดหนึ่ง แคลเซียมโบรอน ปุ๋ยเกล็ดก็ 15-5-35 นี่ครับ นี่ประมาณนี้ หน่วยเขาสิดกพี่น้องพุ้นน่ะ